ไม่ทันเลย
ไวมากไม่เข้าหนีตามไม่ทันแล้ว
เสด็จพี่ไปอยู่ที่ไหนกันเนี่ย แยกย้ายกันเลยยังไม่เห็นใครเลย ไปไกลหูไกลตาเลย
ที่ นี่เรามาหลงอยู่ที่ในป่าด้วยนะคะ
นั่นน่ะสิพี่
เสียงหมดชัดเสียงเหมือนคนตัดฟืนไปคะ
นี่เราอยู่กันที่ป่า นี่พี่รู้ด้วยเหรอว่าเขาตัดฟืน
อุ้ยเสียงอย่างเงี้ยของฉันรู้ไหมคะต้องมีคนอยู่แถวนี้
ตัวแถวนี้เหรอ
ไหมคะ
นั่นไงพี่ มีคนอยู่ตรงนั้น3 คน
เฮ้ย
ไหนลองไปเจรจาให้ฉันหน่อยสิว่าพอจะเห็นผู้ชาย2
สองคน
คนอ้วนคนแล้วก็รูปร่างเล็กๆคนหนึ่งอะเห็นไหม
แต่ผมฉันจัดการเองไหมคะ
ได้ดีมากจ้ะ
สวัสดีจ้า อุ้ยตะลึงในความสวยใช่ไหมจ๊ะ เป็นไรเนี่ย ฟังนะขอถามอะไรหน่อยนะจ๊ะเมื่อกี้ เห็นผู้ชายสองคนไหม วิ่งผ่านไปตรงนี้จ้า หัวเราะ เดี๋ยวก่อนฉันจะถามว่าเมื่อกี้เห็นผู้ชายสองคนวิ่งผ่านไปตรงนี้หรือเปล่า องค์หญิงไปข้าบอกฉันคุยแล้วเขาไม่พูดอะไรเลยอ่ะ
อ้าว เมื่อกี้พี่ไปคุยไปแล้ว เขาไม่พูดอะไร
สงสัยจะฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่องหรือเปล่า
อ๋อ หรือเปล่าเขาจะฟังภาษาไทยเราไม่รู้เรื่องหรือเปล่าพี่เนี่ยพอจะได้ภาษากับเขาบ้างไหม
อุ้ยเรื่องภาษาหม่อมฉันสบายมากไหมคะ
อ้าวภาษาอะไรอ่ะ
ภาษาจริงไหมคะ
ภาษาจีนอ่ะพี่ไปเจรจา
ลือเห็นผู้ชายสองคนวิ่งผ่านมาทางนี้ไหม หัวเราะกับพ่อเหรอ ฟังกูรู้เรื่องไหมเนี่ย กูส่งภาษากับมึงอยู่เนี่ย มึงเห็นผู้ชายสองคนวิ่งผ่านมาทางนี้ไหม อี หน้ากูเหมือนแม่มึงไงหัวเราะอยู่นั่นแหละ
พี่ได้เรื่องไหม
ภาษาจริงก็ฟังไม่รู้เรื่อง
ภาษาไทยไม่รู้เรื่องภาษาจีนไม่รู้เรื่องหรือว่าเขาจะเป็นใบ้
อุ้ยเป็นใบ
หรือเปล่า
เป็นใบอุ้ยเป็นใบหม่อมฉันสบายมากไหมคะภาษามือไหมคะ
โอ้โหพี่นี่สุดยอดจริงๆหญิงนี่เลือกคนไม่ผิดจริงๆไหนพี่ไปเจรจา
แบ๊แบ๊ แบ๊ แบ๊ แบ๊แบ๊แบ๊ แบ๊ แบ๊ แบ๊
พี่ โห ใจเรื่องไหมเนี่ย
แบ๊
พี่ มานี่เลย ถ้าทางพี่จะไม่รู้เรื่องนะเนี่ย
เอา ก็บอกทางคุยภาษาไม่ก็ต้องแบ๊แบ๊แบ๊นะคะ
หรือว่าพี่แปลกไงเขาเลยไม่กล้าคุยเดี๋ยวหญิงเข้าไปคุยเองเลยกัน
อุ้ย เชิญไปคะ
ฝากด้วย
จัดการเลยนะคะ
แบ๊ แบ๊ แบ๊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  แบ๊ ไม่รู้เรื่องแต่คนนู้นสิ แบ๊แบ๊ แบ๊ แบ๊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  แบ๊ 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 ทำไมทำอย่างนั้นล่ะเนี่ย ดูเรื่องไหม เอ้ยไม่พี่ไม่ได้เป็นใบ้แน่เลยเมื่อกี้ฟังภาษาคนรู้เรื่องใช่ไหมฟังภาษาไทยรู้เรื่องใช่ไหม ใช่ไหม ทำไมทำอย่างนั้นอ่ะ ทำเหมือนไอ้ฟุกเลย แสดงว่าเขาต้องฟังรู้เรื่อง พูดใหม่ สวัสดีจ้า คุณผู้ชายทั้งสามคนพอจะเห็นผู้ชายสองคนที่อ้วนๆดำๆแล้วก็เตี้ยๆอีกหนึ่งคนเห็นผ่านมาทางนี้บ้างไหมจ๊ะ ทำไมทำท่าแบบนั้น
ดูแปลกๆ
ทำไมเขาทำท่าแปลกๆอะพี่
หม่อมฉันว่ามันกวนนะคะต้องฟังภาษาเรารู้เรื่องนะเพคะองค์หญิง
นี่ เราจะถามอีกทีหนึ่ง ว่าคุณเห็นผู้ชายสองคน ที่รูปร่างอ้วนๆดำๆกับตัวเล็กๆอีกคนหนึ่งพอจะเห็นไหม ฮะ หัวเราะเยาะ ทำหน้าล้อเลียนอีกโอ๊ยไม่ไหวแล้ว แสดงว่ากวนประสาทฉันแน่เลย ไอ้บ้า ไอ้บ้าไม่ดีเลย หนีแล้ว
มองทำไม พวกมึงสองตัวเนี่ยก็ไม่ใช่ย่อยนะ ฟังภาษาคนรู้เรื่องแต่โกหกกูพวกมึง
เขารู้ว่าพี่สองคนไม่เอาเขาแน่เลย
เวลา 18 นาฬิกา
เสนอข่าวสั้น นายกรัฐมนตรีอุ๊งอิ๊งแจกเงินดิจิตอล
ว้า
เอาข่าวสั้น
เฮ้ยเมื่อกี้นี้ นี่เลย6 โมงแล้ว ไปช่วยเขา
ไปดิ
สวยด้วยสวยด้วย
เจ้ายาไม่มัวช้าครับ รีบรุดไปช่วยผู้หญิงคนนั้นทราบว่า รับความเดือดร้อน